พี่น้อง
ไลฟ์สดนะ
บ่ อัดคลิปนี่ อู้ย แจ่วแมงดา พี่น้องเอ้ย นี่ปลาแดดเดียวจ้า แล้วก็ไก่ทอด แล้วก็น้ำจิ้มพี่น้องมาเด้อ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ้า มากินข้าวพี่น้อง ข้าวเช้าจ้า หัวตะแล้ว ไก่ทอด ปลาดุกแดดเดียว น้ำพริก วิธีกินกะเทพร้อมกัน ไอ้น้ำพริกตาแดงนะจ๊ะ ตั้งแต่คลิปคุณละ เอามาคลุกกับข้าวพี่น้องเอ้ย แช่ตู้เย็นไว้ คลุก
เอายังมาสุกบ่
คลุก ฮะ
เอายังมาสุก เอามีนะ
เออ ต้องมีละ พอแล้ว คลุก น้ำพริกคลุก โอ้ย หอม หอมแมงดา คลุก คลุก คลุกเลย สีสันแบบโดนใจพี่น้องเอ้ย ไก่ทอด ข้าวเช้าพี่น้อง กินอยู่โรงงาน ทอด ทอดใหม่ๆ นี่น้ำจิ้มไก่พร้อม ควันหุยๆ พี่น้องเอ้ย
อร่อย
มันหอมเลย แซ่บปะ <laughs> แก้มจมอยากกินปลาแดดเดียวทอด
แซ่บแห้ง
แซ่บปะ
มากๆ
ขึ้นมา
พอดี
ไป ขึ้นเนาะ
แซ่บปะ
ทอดฮ้อนๆ แซ่บอยู่แล้ว
กินมันมีที่เขาหลาย
<laughs> มีน้ำพริก ง่ายๆ เลย หมุนให้มันตรงๆ มันตรง
น้ำพริกบ่
เออ อีกจักหน่อย เออ โอเค ขอบคุณค่ะ เอาเนี่ยใส่มือเลยพี่น้อง ไก่นี่ส่วนนี้ทอดแซ่บ แล้วเนื้อหลาย ติดกระดูกแน่นอน น้ำพริกคลุกคลุกคลุกข้าว 20 บาทกินได้หลายมื้อเด้อเนาะ เด็ดง่ายๆ เลย
เอาเข้ามา
จิ้มไก่ เข้ากัน มานะ ซื้อน้ำจิ้มไก่มาผิด นึกว่า
มันอร่อยดีนะ
นึกว่าเป็นแกลลอนในซอสบักพริก ซอสมะเขือเทศไหม เอาซอสพริกไหม มันเลยเป็นแกลลอน อันน้ำจิ้มไก่
ปลาดุกแซ่บนะ
ปลาดุกซื้อมา โลละ 140 150 เนี่ย คือสี่โตกะ ซื้อมาสี่โตกะ 30 กว่าบาท ตกตัวละ 10 บาท ตัวละ 10 กว่าบาท โอ้ ตัว 8 บาท 9 บาทเนี่ยเนาะ เออ จิ้มไก่ก็แซ่บตลอด <laughs> แซ่บ คลุกให้เพิ่นเบิ่งนะ
คลุกแบบนี้ แซ่บ เป็นเมนูที่ง่ายแต่อร่อยมาก
ปีกไก่ก็ซื้อมาครึ่งโล ซิมปลาดุกดู แต่ว่าบ่มีปลาค่อ ปลาช่อนนะ เขาบ่นิยมบ่ นึ่งแดด แล้วมื้อหน้าซื้อปลาสลิดมา มักอยู่บ่ บ่ได้คลุกแป้งเลยพี่น้อง ไก่ หมักใส่แค่รสดีกับชูรส แมงดาตาแดง แก้ขัดไว้ยามแบบว่า ยึดตู้เย็นไว้ น้ำพริก นี่บักแตงนี่มันเด็ดครับ มักแหนไก่ ไข่ดาว มีไข่แดงบ่เนี่ย ไข่ดาว
ไข่มันหน่อยๆ เนี่ย
เนื้อหลายอยู่เด้
แซ่บมาก ส่วนนี้มัน
มันกรอบเนาะ
มันกรอบ เอาหมดละ ยังไปเอาอีก นี่เขาก็น้ำพริกหลายๆ ข้าวเช้านะคะ กินเยอะก็ไม่เป็นไร ข้าวเที่ยงเราก็กินน้อยๆ เอา แล้วตอนเย็นเราก็ไม่ต้องกิน เอ้า ยังละเฮีย
ไก่บ่ทันตาย เข้าใจละ ปีกไก่
เอาค่ะ เอาบอก
เอาจักหน่อย กินข้าวเว้ยเนาะ แซ่บ น้ำพริกแมงดา เราต้องจิ้ม แล้วก็รูดเลย อ้าว บ่ได้ไลฟ์สดได้มื้อนี้ เวียกหลายพี่น้องนะ ได้ยัง แล้วปิดคลิปก่อนนะ เอาน้ำมานะ ลองกินน้ำเพื่อพี่น้องอ้อม ขอบคุณค่ะ เอา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ข่อยสิฟ้าวกินข้าวแล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดขนมหวานต่อนะคะ เดี๋ยวยามบ่ายๆ สิมีเมนูหยังกะรอติดตามนะจ๊ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย